ถกความล้มเหลวของนโปเลียนฮิลล์คือบันไดสู่ความมั่งคั่ง คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทุกครั้งที่ล้มเหลว โลกทั้งใบเหมือนจะพังทลาย แต่รู้หรือไม่ว่าชายผู้เขียนหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคนนับล้าน เจ้าของวลีอมตะ คิดให้รวย เขาเองก็เคยล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนแทบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง นโปเลียนฮิลล์ไม่ใช่อัจฉริยะที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่แรก แต่เป็นชายธรรมดาที่ล้มเหลวมากกว่าที่คุณคาดคิด เมื่อย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ฮิลได้รับโอกาสครั้งสำคัญที่จะสัมภาษณ์ แอนดรูว์ คาร์เนกี มหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้น นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาใช้เวลา ยี่สิบ ปีถัดมาในการศึกษาความสำเร็จ แล้วรู้ไหมว่า ระหว่างทางนั้นชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ที่แทบไม่มีใครรู้ ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ธุรกิจโรงเลื่อยไม้ของเขาล้มละลาย เงินทุนหมด หนี้สินท่วมหัว ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ยี่สิบสอง ถูกจับในข้อหาขายสุราเถื่อนในช่วงห้ามจำหน่ายแอลกอฮอล์ ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ยี่สิบหก ถูกหลอกให้ลงทุนในธุรกิจที่ล้มเหลว จนสูญเสียเงินเกือบทั้งหมด แล้วคุณรู้ไหม เมื่อหนังสือ คิดให้รวย Think and Grow Rich ปีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสามสาม ซึ่งต่อมากลายเป็นหนึ่งในหนังสือขายดีตลอดกาล แต่เบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้ คือ เขาไม่ได้รับค่าลิขสิทธิ์แม้แต่บาทเดียวในช่วงแรก เพราะสัญญาที่ทำไว้กับสำนักพิมพ์ ความล้มเหลวมักซ่อนเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จไว้เสมอ นี่คือสิ่งที่ฮิลค้นพบจากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่แค่ทฤษฎีในหนังสือ จักรวาลไม่ได้ทดสอบเราด้วยความสำเร็จ แต่ทดสอบด้วยความล้มเหลวต่างหาก เพราะเมื่อเราตกต่ำที่สุด นั่นคือช่วงเวลาที่เราจะค้นพบว่าตัวเองเป็นใครจริงๆ ฮิลค้นพบว่าจิตใต้สำนึกของมนุษย์ เปรียบเสมือนดินที่รอการเพาะปลูก เมื่อเราหว่านความคิดเชิงบวก เจตจำนงอันแน่วแน่ และจินตนาการที่ชัดเจนลงไป มันจะงอกงามเป็นความเป็นจริงในที่สุด นี่คือหัวใจของกฎแห่งแรงดึงดูด ที่เขาพูดถึงก่อนใครๆ และน่าทึ่งที่สุด คือตอนที่ฮิลอายุ ห้าสิบสาม ปี หลังจากล้มเหลวมาตลอดชีวิต เขาเพิ่งเริ่มต้นเส้นทางสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง และอีก สี่สิบ ปีต่อมา จนกระทั่งเสียชีวิตในวัย แปดสิบเจ็ด ปี เขาได้สร้างอิทธิพลที่ไม่มีวันลบเลือนให้กับโลก มีบางอย่างในชีวิตของฮิลที่น่าคิด ทุกครั้งที่เขาล้มเหลว เขาไม่ได้แค่ลุกขึ้นสู้ แต่เขาเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวนั้นต่างหาก คุณกำลังเผชิญกับความล้มเหลวในชีวิตหรือไม่ ลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ แทนที่จะถามว่าทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราหยุดมองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ แต่มองมันเป็นบทเรียนที่จำเป็น ชีวิตจะเปิดประตูใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนที่นโปเลียนฮิลล์เคยกล่าวไว้ ทุกความผิดหวัง ทุกความพ่ายแพ้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหน หรือในสถานการณ์ใด ล้วนมีพลังเทียบเท่ากับความสำเร็จที่รออยู่เบื้องหน้า หากเรามีจิตใจที่พร้อมจะมองเห็น คุณล่ะกำลังมองความล้มเหลวในชีวิตอย่างไรอยู่